น้องพ่อแม่เดียวกันอีก3 คนนะเฮ้ยพี่เป็นคนโตนะไม่คิด
เหรอ
เป็นพี่คนโต
ว่าตัวเองมีน้อง
อ๋อ
ใช่แล้ววันนั้นน้องคนเล็กก็ ทักเฟซมาน้าเขาบอก
อืม
ทักเฟซมาใช่ไหมเขาบอกว่าพี่หน้าเหมือนกันเลยหน้าเหมือนกันเลย
อืมอืม เหรอ
พอเสร็จแล้ว ใช่แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะน้องคนเล็กก็ทักมาบอกว่า พี่ก็เลยบอกว่าบอกแม่นะว่าพี่ไม่โกรธ พี่ไม่โกรธพี่ไม่เคยโกรธเลยพี่ไม่เคยโกรธ อะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าแม่หนูไม่อยากให้แม่แบบว่า ออกสื่อออกอะไรกลัวจะมาคอมเมนต์ด่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แบบบางคนก็ด่าบางคนก็ชมอะไรอะไรให้กำลังใจเงี้ยเราก็เข้าใจนะตรงเนี้ยเราไม่ได้อะไรนะ
ใช่ ใช่ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน